สวัสดีครับผม Nabomb เอง และคลิปนี้เรามาดูกันว่า ตู้ตัวละครของครึ่งหลังอย่างทางตัวของอีฟลินและฉิงอี้ ถ้าเพื่อนๆจะเปิดก็สามารถเปิดได้เลยแล้วตอนนี้ แต่คำถามคือเพื่อนๆจะเปิดกันจริงหรือเปล่าสำหรับสาวๆในตู้นี้ แน่นอนครับว่าอีฟลินเป็นตัวละคร damage หลักธาตุไฟ ตัวละครใหม่ที่มาเขย่า meta ตีเดี่ยว แต่สามารถรวมมอนหมู่ได้ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นทางตัวของฉิงอี้ ซึ่งฉิงอี้นั้นเป็นตัวละคร stun ธาตุไฟฟ้าที่เรานั้นสามารถเอาไปเล่นกับทีมที่หลากหลายมากกว่านั้นได้ อย่างเช่นทีมของฮารุมาสะเพราะว่าฮารุมาสะนั้นต้องการตัวละคร stun ที่มีความที่สามารถ stun ได้เร็ว และอีกทั้งฉิงอี้นั้นมีการ buff damage ของตัวเอง หลังจากที่มอนนั้นติดสถานะ stun ไปแล้ว โดยที่ความสามารถนี้นั้นเป็นหนึ่งในความสามารถที่ฮารุมาสะนั้นต้องการตัวด้วย ส่วนตัวละคร rank A จะเป็นทางตัวละครอย่างแอนทอนและนีโคซึ่ง สอง ตัวนี้แอนทอนนั้นไม่ใช่ไม่ดี แต่ถูกฮารุมาสะมาแทนที่ในก่อนหน้านี้เลย เรานั้นก็สามารถปั้นแอนทอนมาได้ทว่าพลาดกิจกรรมของฮารุมาสะไปแล้ว และตัวละครอีกตัวหนึ่งอย่างนีโคตัวละคร rank A ที่มีประโยชน์และความใช้งานง่ายอย่างมาก โดยที่ สอง ตัวละครตัวนี้สำหรับคนที่ยังไม่มี M แนะนำให้ปลด M ได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งปลด M แล้วความเก่งของแต่ละคนนั้นก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ของนิโคจะมีความคุ้มค่ามากเลยฮะ เพราะว่านิโคนั้นสามารถลด defense ได้ สามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลย ส่วน W Engine เอาจริง ๆ ผมมองว่าไม่จำเป็นขนาดนั้นครับที่ต้องเปิด แต่ถ้าเพื่อนๆอวย หรือว่าไม่มี Engine อันไหนที่เป็นของ rank S เลย สามารถเปิดได้เลยครับ เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้จะใช้งานได้ดีมากๆ ถ้าอยู่กับตัวละครของประจำตัวเลย สิ่งที่ผมจริง ๆ ไม่ได้กังวลในตู้นี้ แต่จะเป็นในตู้หน้า เพราะว่าแอนบี้ร่าง rank S กำลังจะมาในอนาคตแล้ว แถมมีตัวละครที่ขนนุ่มฟู อย่างตัวเพาชาก็จะมาด้วย ลงตู้หน้านี่คือแบบเก็บ gem กันแทบไม่ทันเลยทีเดียวเชียว และแน่นอนครับสำหรับคนที่จะเปิดตู้นี้ ผมไม่ห้ามเลยแม้แต่น้อย เพราะว่า สอง ตัวละครตัวนี้นั้นดีอยู่แล้ว แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าทางตู้หน้าก็มีสาวๆที่น่าเปิดอีกเยอะแยะเลย หรือว่าถ้าใครดองมันจนมากพอสมควรแล้ว ดังนั้นก็ลุยเลยครับเอาตัวละครที่เราอยากเล่น เพราะว่าถ้าเราได้เล่นตัวละครตัวไหนแล้ว เรานั้นจะอยู่กับคอนเทนต์นั้นได้ยาวๆเลย แต่เอาสำหรับผมจริงๆนะ ตู้นี้ผมข้ามครับ มีเหตุผลเลยก็คือสาวๆที่อยู่ในตู้หน้ากำลังรออยู่ แล้วก็คงจะมีประมาณนี้สำหรับการรีวิวของตู้นี้ ดีนะครับที่ตู้นี้ยังมีตัวดีๆ ไม่เหมือนในเกมบางเกมที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้เลย แล้วก่อนจากกันไปก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe ไลค์แชร์และสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ เนื้อหาในคลิปก็คงจะมีประมาณนี้เอาไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ